อ่ะสวัสดีครับเมียพารวยครับฮานอย วี ไอ พี ครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ครับ มารับโชคมันมานกันต่อครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้โชคดีมั่งมีสุขผู้สุขคนครับ มีเงินหมื่นล้านแสนล้าน ภายใน สองสาม วันนี้ครับ อ่ะกดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวยครับ ครับฮานอย วี ไอ พี ครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ครับฮานอย วี ไอ พี ครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ครับ โชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆสุขผู้สุขคนครับ มารับโชคครับ
สามสี่
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้มีเงินหมื่นล้านแสนล้านเด้อ
สามสี่
สาธุสาธุ
สามแปดลืมใครสามแปดฝากด้วย
ให้ร่ำให้รวยกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
เอาตัวนี้เป็นเก่าเลยเก่าใส่เอามาตกใส่บ้านใส่เมืองเอาสองใส่ใช่เก้าสามเก้าสาม
อืมเก้าสองเก้าสาม
อืมโอ้ยมันจะไปอยู่ไกลกันแท้เนาะ
เก้าสี่เก้าห้าอีกที่ให้มันแล้ว
<laughs> แม่
เก้าสองเก้าสามนะ
เก้า
ยังเก้าเจ็ดบ่
มันก็สิเก้าเจ็ดนั่นแหละ
อืม
ฮะเก้ามันสิมีแต่เก้าจะเอาเก้าสี่แต่มันออกนำเออไม่แต่เอาอยากออกน้ำลาวว่ะ
อืม
พี ไอ พี เก้าสอง แปดเก้า ฮะ ซุมนี้มันสิบ่ได้นี่สิเอา นี่
ห้าตัว
ตัวเห็นเก้าสามอยู่บ่เออไม่เอาเลยนะ
เจ้าเขียนนั้นมี
ห้าสาม
เจ้าเขียนนั้นมี เก้าสองฮอดเก้าแปด เรียงกันเลย เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ออกเก้าเก้าซะล่ะ <laughs>
โดย
ฮะ
มันเคยหรือใดมันตกเก่ากลางนี่
บ่
เออ แต่ว่าสิเอาลงใส่แล้วเก่าเก่า
อันนี้ สองมาตัววางยังมากลง เอ่อแดงๆโลด
อ้าย
สิเขียนหยัง
สิเขียนเก่าเก่า นี่สองว่า <laughs> แล้ว
อ้าวครับ
พีไอ พี
วี ไอ พี ครับ วันพฤหัสยี่สิบสามโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับ
มันออกเก้าสองอยู่
วันนี้ก็สามแถวเกณฑ์ครับหกตัวสี่เป่าสองตัววิ่งคือเก่า เอาแถวแรกครับมีเจ็ดศูนย์ครับแถวสองก็มีเก้าสอง ห้าสาม แถวสามครับมีเก้าสามห้าสี่ เก้าเจ็ดครับตัวสุดท้าย เลขวิ่งก็มีเก้ากับสองครับคือเก่า อ้าว โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับกดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวย ทุกคน มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีเงินเยอะๆหมื่นล้านแสนล้าน
ล่ะ
ทุกผู้ทุกคนเด้อครับมันๆครับ สวัสดีครับ